สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เมิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศอยู่เมือนาของสาวนุกพี้แหละเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นนาอีกท่งหนึ่งของสาวนุกเนาะ นาท่งนี้เพราะว่าดำหากันแล้วนำหลังหมู่เนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งมาชมกันเลยเนาะว่าข้าวของสาวนุกงามส่ำใดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวนาสาวนุกเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวนุกมีนาหลายบ่อนเนาะ อันนี้สิเป็นบ่อนที่ 3 เนาะพี่น้อง ข้าวกะกำลังย้ายแม่ฮานหั้นแหละพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากำลังย้ายแม่ฮานเนาะ มันกำลังถอกน้อยๆ หั้นแหละพี่น้อง นาสาวนุกอีกท่งนี้กะหลายเติบพอสมควรอยู่พี่น้อง ข้าวสาวนุกกะงามอยู่พี่น้อง สมเฮาดำนำหลังหั้นแหละเนาะ เพราะว่าท่งนี้หาดำแล้วนำหลังหมู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าท่งนะหาสุกแล้วเนาะ ได้เกี่ยวแล้ว ท่งนี้หาดำนำหลังกะงามพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย นี่นะ โอ้ พี่น้อง ก็ถือว่า โตเพิ่นที่ออกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งโตที่กำลังออกเนาะ ก็หลายพอสมควรอยู่ท่งนี้ก็เนาะพี่น้อง งามอยู่ กำลังออก พอดีแหละ แล้วท่งนั้นก็สิมาเกี่ยวท่งนี้ต่อเนาะพี่น้อง ท่งนี้ก็งามคือกัน สาวนุกกะแต่ดำสาวนุกยังบ่ได้มาจักเทื่อเนาะพี่น้อง หาก็สิได้มามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็งามพอสมควรอยู่พี่น้อง กว้าง แม่นเบิดละพี่น้องแถวนะ โอ้ย บ่ กะแถวนั้นเนาะ พู้น ขึ้นพู้นละพี่น้อง พู้น อันนั้นก็สิเป็นเถียงเนาะ กระตูบน้อยอีพ่อเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละ โอ้ นี่ก็ออกแล้วพี่น้อง ไฮ่นี่ค่ะออกแล้วพี่น้องเอ้ย มันกำลังออกงามพี่น้อง งามหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ สาวนุกสิพาลงไปเบิ่งไฮ่ใหญ่ไฮ่นะเนาะ เพราะว่าออกแล้วหรือบ่เนาะ น้ำก็หลายหลายเด้อพี่น้อง น้ำก็เต็มไฮ่เต็มคันนี่ บ่ได้ดำถี่เนาะ นั่นก็สิเป็นตาแหกเนาะพี่น้อง ตาแหกสาวนุก งามเลยพี่น้องเอ้ย สมดำนำหลังหั้นแหละเนาะ เพราะว่าบ่ได้ดำจักเทื่อพี่น้อง หากะสิได้ดำปีกายนี่ก็เพราะว่าเฮ็ดนาหว่านเนาะ ปีกายนี่ เฮ็ดนาหว่านมันก็บ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าหญ้าหลายหลาย เพราะว่าปีกายนี่ ปีนี้สาวนุกก็เลยตัดสินใจดำเอาพี่น้อง ได้เท่าใดก็อย่าว่าซะ แล้วนำหลังหมู่ก็ตามเนาะ ก็เลยตัดสินใจดำเอา ถือว่างามพอสมควรเลยพี่น้อง สมมาดำหลายเลย ป๊าด หญ้า หญ้าคือขึ้นคักแท้พี่น้อง สนุกสิลกเอา นำเข้าเลย ลกหญ้าเอาก็ได้ เกี่ยวจังนั้นสิมีบ้องเล่นนะ หญ้านี่ บ้องเล่นมักขึ้นนะ ไปเลาะเบิ่งไฮ่แคมดอนก่อนพี่น้อง เฮากำลังมานเนาะ เฮากำลังตั้งท้องนาท่งนี้ ท่งนาสุก ท่งนี้ตั้งท้อง แถวนี้บ่อยากปานใดพี่น้อง ยังเป็นกล้าอยู่เนาะ เพราะว่าตัวนี้นำหลังหมู่แล้ว นำหลังหมู่ ปุ๋ยบ่พอเนาะพี่น้อง ท่งนี้ปุ๋ยบ่พอปานใด มันก็เลยได้เท่านี้เนาะ ไฮ่ใหญ่งามอยู่บ่ สนุกไปเบิ่งไฮ่หญ้าก็หลายๆ พี่น้องเอ้ย ป้า พี่น้อง มะขามสนุกดกอีหลีค่ะ ขามสนุกดกอีหลีพี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่ก็งามเด้อพี่น้อง หญ้าก็หลายๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางฟ้าก็แจ่มใสดีพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานนี่ฝนตกเนาะ เมื่อวานนี่ ขนข้าวเกือบบ่ทันเลยพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี่เนาะ ขนข้าวเกือบบ่ทันเลยฝน ป๊าด พี่น้องเอ้ย ออกคักอีหลี งามอีหลีพี่น้อง นาไฮ่ใหญ่สนุก นี่เป็นนาไฮ่ใหญ่เนาะ นาใหญ่บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหากะปรับปีกายนี่เนาะ เพราะว่านาปรับใหม่มันข้าวมันสิบ่งามปานใด เพราะว่าดินงามเพิ่นเอาขึ้นเบิดแล้วเนาะ ตอนนี้สาวนุกกะพาพ่อแม่พี่น้องเลาะท่งนาทั่วแล้วเนาะ สาวนุกกะสิพาไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ไปหาเบิ่งหน่อไม้ก่อนว่ามันสิได้หรือบ่เนาะ สิเอามาเฮ็ดหน่อไม้ท่งเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิมีหน่อไม้อยู่บ่ เพราะว่าสาวนุกก็บ่ได้มาแต่เหิงแล้วแหละท่งอันนี้ค่ะ มื้อนี้ก็แดดพอสมควรอยู่พี่น้อง ตัวนี้หากะดำเนาะ ดำแล้ว นำหลังหมู่ไฮ่สุดท้ายนะแถวนี้ ยังบ่งามปานใดพี่น้อง สาวนุกสิมาเบิ่งหน่อไม้ไผ่กอนี่เนาะ สิมีบ่พี่น้อง นี่สาวนุกก็มาฮอดกอหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นเหี่ยวไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่สาวนุกสิไปหักเอาก่อนเนาะ สองอันเลยพี่น้อง อันนี้ก็ได้ สาวนุกสิไปเอาก่อน สองอันเนาะ ตา สิพอแกงอยู่บ่มื้อนี้วะ สองอันเลย ตอนนี้สาวนุกก็ลงมาหาแถวห้วยเนาะพี่น้อง ไปสิเบิ่งกอนี่พี่น้อง มีบ่ บ่มีแล้วพี่น้อง แต่แหนงมันเนาะ ห้วยน้ำพี่น้อง น้ำแถวชายห้วย น้ำไหลเนาะแถวชายห้วยพี่น้อง บรรยากาศป่าไม้เย็นพี่น้องเอ้ย อุ่มกระแดง โอ้ คือหกแท้พี่น้อง อันนี้มันสิไปได้บ่เนาะ พี่น้อง หน่อไม้ใหญ่สองอัน โอ้ สิไปเบิ่งกอนั้นเนาะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง สาวนุกบ่ได้ถือเสียมมาเนาะ เห็นแต่ปลายมัน หน่อไม้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง หน่อไม้ ยุงก็หลายหลาย มื้อนี้สาวนุกพาบุป่าเนาะมื้อนี้ มุ่นป่ามุ่นดงพี่น้อง ว่าพี่น้อง สาวนุกก็หาหน่อไม้ได้หลายพอสมควรเนาะ เต็มกะต่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้อง เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย หลังจากที่สาวนุกพาเบิ่งเลาะเบิ่งข้าวแล้วเนาะ สาวนุกก็พาพ่อแม่พี่น้องลงมาหาหน่อไม้อยู่ห้วยเลยพี่น้อง ก็ได้หลายพอสมควรเนาะพี่น้อง สาวนุกก็มาผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้มาเอาอันข้าวสากใส่นาเนาะ แล้วก็มาหาหน่อไม้เลยเนาะพี่น้อง สาวนุกก็ได้หลายได้พี่น้องเอ้ย เต็มกะต่าสาวนุกเนาะ พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ถือเสียมเนาะ เพราะว่ามันไกลเนาะ สาวนุกก็แบกเจ็บบ่าเนาะ มันไกล บ่จักสิถือขวดน้ำ บ่จักสิถือเสียมเนี่ย ก็เลยบ่ได้ถือเสียมพี่น้อง สาวนุกก็เลยหาเอามือหักเอาเนาะ อันพ่นมันก็หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่มีเสียมสับเนาะ สาวนุกก็หักเอา ป้าพี่น้องเอ้ย ยุงหลายหลายอยู่ป่าก็ได้ สาวนุกก็สิเมือแล้วบาดนี้เนาะ สิเมือเถียงเมือนาท่งนะพุ่นเลยพี่น้อง ได้หน่อไม้เมือเฮ็ดหน่อไม้ท่งเลยเนาะ <coughs> โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้สาวนุกได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี